วันนี้เป็นวันพุธที่ 12 เดือน เมษายน 2566 จะเป็นวัน กำลัง จะเปิดสงกรานต์ประจำปี 2566 คุณโยมก็ มาทำบุญตักบาตรเป็นประจำวันนี้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุณโยมอนุรักษ์ตรีโรจน์พรคุณโยมเอกชัย ตรีโรจน์พรคุณโยมภัควรัญสายแววขอให้มีพลามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพลามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกท่านทุกเมื่อเทอญ ส่วนอาหารที่เตรียมมาทำบุญตักบาตรวันนี้ขอให้เป็นอาหารทิพย์เป็นอาหารทิพย์เป็นพลังบุญส่งถึงคุณแม่นิตยาตรีโรจน์พรขอในรับพระรายสงฆ์ทัพพระรายสงฆ์แล้วจงไปสถิตอยู่ในภูมิทิพย์ภพดี ส่วนลูกหลานตระกูล ตรีมานุนตระกูลตรีโรจน์พรโชติมานุนตรีโรจน์พร อีกหลายๆตระกูลที่จำไม่ได้ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโค
ชันโท
วิ
วินา
สตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีตายุโกภวะอภิวาทนา
สี
เลียสเนียจังโมทาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ระ